มาดูไอ้เจ้ามดแดง เล่นปูบ้างนะครับ ปูตัวเดิมปูแต่ว่าตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้นะครับ ดูนะครับเขาจะทำแบบเดิมไหมนะครับ ก็ ยัง จะทำเล่นๆอยู่นะครับเดี๋ยวเขาจะทับนะครับ เขาจะทับ แล้วก็ปูจะนิ่งแล้วก็จะขบกล้ามเล่นแล้วก็ทิ้งนะครับ ทิ้งแล้วกลับไปกินน้ำแล้วก็เลิกนะครับ ไปกับยาวๆกับมดแดงเลยนะครับมดแดงเล่นปูนะครับเริ่มนะครับเดี๋ยวเขาจะเอาตัวเขาทับนะครับเพราะทำไมไม่ได้นะครับ นอนทับแต่ว่า ทับแบบนี้มันทับผิดด้านนะครับมันไม่ตรงตัวเนาะนะครับ นี่ครับเอาตัวทับเนี่ยนะครับทับแล้วนะครับหนึ่งรอบ หนึ่งรอบแล้วนะครับเขาจะจับเหวี่ยง จับไปอีกละ เหวี่ยงไป1 เมตรเอา2 เมตร 2 เมตรแล้วนะครับดูที่เขาจะทำยังไงเนาะนะครับ จับปูเหวี่ยงไป2 เมตรแล้วนะครับ ก็ คือถูกทับไปหนึ่งรอบในปูเขาเริ่มนิ่งแล้วนะครับ ก็แค่นี้นะครับปูเริ่มนิ่งแล้วก็จะ ดูนะครับก็จะทับนะครับเอาจับโยนเหวี่ยง เอา เข้าไปอยู่ในกะลา จับเหวี่ยงมาใน3 เมตรแล้วนะครับดูเขาจะเหวี่ยงไปทางไหนต่อเนาะ เอายกขึ้นสูงแล้วก็ เอาสะบัด กล้ามยังไม่หลุดนะครับ เอาจับฟาดกับกะลา มันเขาทำเขาเองนะครับไอ้แบบนี้เนาะก็ไม่รู้ว่าเขาได้อย่างใครมาเนาะนะครับ ก็จะแสนซนเข้าไปเรื่อยๆนะครับ จะเวลาผมยกยอเขาก็จะมานั่งรอนะครับเอาเหวี่ยงไปเข้าเมตรที่4แล้วนะครับ ปูนี่เริ่มนิ่งแล้วนะครับพอปูเริ่มนิ่งแล้วก็หมดท่าแล้วนะครับ เอาทับเดี๋ยวจะเอาตัวเขาทับดูนะครับ ดูที่เขาจะทำยังไง นั่งเฝ้า นั่งเฝ้าก่อนเนาะนะครับ ปูนอนหงายท้องอยู่นะครับ เอาจับเหวี่ยงกระเด็นมา2 เมตร นี่มาตกตรงนี้นะครับ ดูเขาจะหาเจอไหมนะครับ เขาหาอยู่ตรงนู้นนะครับแต่ปูอยู่ตรงนี้นะครับนี่ เดี๋ยวครับเขาเหวี่ยงมาเขาจะหาเจอไหม เขาจะหาเจอไหมเขายังหาอยู่นะครับเขายังไม่รู้นะครับว่าเขาเหวี่ยงมาตรงไหนนะครับ กระเด็นมาแล้วเขาก็ไม่เห็นนะครับ นี่ครับปู ยังหายใจกระแมวกระแมวอยู่นะครับนี่ เขายังหายใจอยู่นะครับมาแล้วเห็นแล้วนะครับ คาดก็เอา เอากระเด็นไป หลายเมตรแล้วนะครับวนไปวนมานี่จะ10 เมตรแล้วนะครับเอากระเด็นไปอีกนู่น ออกไปนอกพื้นที่นะครับ นี่ กระเด็นมานี่นะครับนิ่งแล้วนะครับ เขานิ่งไปแล้วดูเขาที่ทำยังไงต่อ เอาคาบขาเวียง เหวี่ยงเข้าไปในวิธีเหมือนเดิม ตรงนี้จะมีน้ำค้างอยู่นะครับมีน้ำค้างมีหญ้าอยู่เขาก็จะ ดูนะครับไอ้เกือกนี้มันเกือกไม่โดนนะครับเขาก็เล่นของเขานะครับแต่ปูอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยปูอยู่ตรงนี้นะครับ ปูนอนอยู่ตรงนี้ เป็นตัวเมียตัวใหญ่นะครับ ดูนะครับเขาจะทำยังไง หาก่อนนะครับ จะเจอไหม เขาจะหาเจอไหม นี่ครับ เขาจะหาเจอไหม ปูนี่นิ่งแล้วนะครับ มาดูนะครับเขาจะหาเจอไหมนะครับ เจอนะครับ เอาสะบัดต่อ จับโยน ขบมันขบเสียงก๊อบๆแล้วนะครับ เริ่มตั้งแต่ขบนี่นะครับเดี๋ยวเขาก็เลิกนะครับเดี๋ยวก็ทิ้งนะครับเอาทับ แต่ทับผิดนะครับเอา ปูอยู่ระหว่างขาเขานี่นะครับ นี่นะครับปูนะครับยังชูกล้ามอยู่นะครับแต่ว่า ช้าแล้วนะครับถูกทับไปหนึ่งรอบจับเหวี่ยงจับโยน ดูแล้วน่าจะเลิกแล้วนะครับ เขาจะเล่นน้ำค้างนะครับ ดูแล้วน่าจะเลิกแล้วเบื่อแล้ว จะจับปูไปใส่เขานะครับดูนะครับ นี่เนาะ ดูนะครับโยนไปใส่เขา ดูที่ทำไงเอ้า คาบสะบัดอย่างแรงเลยครับกระเด็นมานี่3 เมตรนะครับ นี่เอาไหมนี่ หมดแดง ดูเหมือนจะไม่เอานะครับ จับโยนใส่ตูด เยี่ยวเยี่ยวนะครับ พอเหนื่อยเลิก น่าจะเลิกแล้วนะครับ ดูดิเขาจะเลิกไหมนะครับ นี่ พอแล้วเลยนิ่งไปแล้วนะครับ ไม่มีแรงเลยนะครับปูครับถูกเขาขบไป 2-3 ก๊อบนะครับ ไม่เอาแล้วใช่ไหมนะครับอาเขาก็มาดูนะครับว่าเขาทำอะไรนะครับ เลิกแล้วนะครับ น่าจะพอแค่นี้นะครับปูนะครับ อาเขาก็มาดูนะครับว่าเขาทำอะไรก็เลย น่าจะพอแล้วล่ะครับนะครับ น่าจะเลิกวันนี้นะครับ เจ้ามดแดงนะครับ ก็จะทำปูแค่นี้นะครับ ปูก็ เรียบร้อยไปแล้วนะครับ เจ้ามดแดงก็ไม่เอาละนะครับ เขาไม่เอาละ สวัสดีครับ สวัสดีครับ